แกะยังแกะยังไหน ดูดิดูดิ โอ้โห น้องดูดิ
ฉี่เลยอ่ะ
โอ้โห อ่าเดี๋ยวป้าเนี่ยจะให้พี่ดีนะ ชิมขนมอุนจินะเดี๋ยวป้าจะป้อนนะอ่ะอาปาก ไอ้ยะ
หนูดีมันด้วยจ้า สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับทุกๆคนนะวันนี้ป้าอาร์ตมีอะไรมารู้เปล่า
ไม่รู้
โอ้นี่ป้าอาร์ตนะไปเซเว่นแล้วก็ไปเจอขนม นี
ว้า
่
ว
ขนมอุนจิอ่ะ
น่ากินมาก
นี่คนขายเขาบอกว่าพี่มีขนมอุนจิด้วยนะอ่ะรู้ได้ไงว่าป้าหาขนมอุนจิอยู่นี่ เหมือนมากเลยอ่ะป้าก็ไปจับดูนะน้องๆข้างในมันเป็นแบบเป็นก้อนๆลื่นๆน่ะอุ้ยแบบมันหยืยๆอ่ะอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันว่า อ่าข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไง นะเด็กๆอยากรู้ยัง
อยากรู้แล้ว
อ่าอยากรู้แล้วอ่าแกยังแกยังไหน ดูดิดูดิ โอ้โห น้องดูดิ
ฉี่เลยอ่ะ
โอ้โห มันจะดมดูดม
อะไร
อ่ะดมก่อนดมก่อนให้ดมก่อน
ดู อืม หุ้ย
โคล่า
ใช่เหรอ
โคล่า
ฟ้าว่ากลิ่นมันแบบเปรี้ยวๆเหมือนมะยม
ดม
โอ้โหกลิ่นโคล่า
มากินกันเลยไหม
มีกี่ชิ้นน่ะนับหน่อย
มีกี่ชิ้น
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เจ็ด โอ้สิ
สองอยู่ใน
สิบสองอยู่ในปากคุณเขาแล้ว แอบกินไปตอนจังหวะชุลมุนอ่าเดี๋ยวให้ลองชิมคนละลองชิมคนละอันก่อน
ยา อืม มากิน
ไหนพี่ดีเป็นไง ชิมยังพี่ดีชิมยัง
โอ้ ดีมาก
อืม เป็นไง อร่อยไหม เขาบอกว่าข้างในมันจะเป็นไส้สตรอเบอรี่ด้วยนะน้องๆใช่ไหม
นี่ไง
ไหนป้าขอดูหน่อยป้าขอดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยครับ นี่ไงโอ้มันเป็นไส้สตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
ดู ไม่อะ
อ่ะน้องนายชิมแล้วเป็นไงไหนชิมดูซิ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหมือนอุนจิไหม
แล้วจีจีเลย
หลับตา อ่าหลับตาแล้วก็จินตนาการว่าตัวเองกำลังกินอุนจิอยู่ อุ้ย อ่าเดี๋ยวต่อไปนะหลับตาหลับตาป้าอาจจะให้ชิมนะ อ่าหลับตาแล้วก็จินตนาการคุณเขาหลับตาก่อนดิคุณเขาหลับตาก่อนอ่าหลับตานะเอาให้พี่ดีก่อนพี่ดีก่อน อ่าเดี๋ยวป้าเนี่ยจะให้พี่ดีนะ ชิมขนมอุนจินะเดี๋ยวป้าจะป้อนนะอ่าอาปาก ไอ้ยะ พี่ดีกินขนมอุนจิอ่ะเอ้ยนี่นะน้องๆใช่ไหมมันเป็นกลิ่นเยลลี่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่กินกลิ่นเยลลี่ดิ
โคล่า
มันเป็นกลิ่นโคล่า อืม เฮ้ยอร่อยด้วยนะน้อง
อืมได้กินนิดเดียวเอง
ๆมันหนึบมันหนึบ อืม ใช่สตรอเบอรี่กับ
ไม่หนุก อืม
มันมีขมๆด้วยนะนิดนึงใช่ไหม <laughs> ชิ้นสุดท้ายนะครับ อดครับสองคนมัวแต่ทะเลาะกันนะครับ สองคนที่ทะเลาะกันนะเมื่อกี้ป้าจับภาพไม่ทันสองคนเนี้ยทะเลาะกันแย่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุณเขาฉกอะไรกินเลยว้าว
ไม่ได้หัวเราะ
อ่าโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆ
ยัง
เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะโอเค
บ๊ายบาย
งั้นก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย